การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ คุณมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะ จะบอกกับเราว่ายังไงนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ฟังไว้เป็นคำแนะนำ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะ มาเช็คพลังงานของคุณค่ะ 6 เหรียญ 3 เหรียญ 4 ไม้ ราชินีถือเหรียญนะคะ สเตรนจ์ 2 ถ้วย พลังงานของคุณเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่ในณเวลานี้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย เหนื่อยกับความรักที่คุณพยายามทุ่มเทนะคะ เหนื่อยกับความรักที่มันมองไม่เห็นโอกาสในความมั่นคงหรือการเติบโตในความรัก เนื่องจากว่าไพ่6เหรียญเนี่ยค่ะ ขึ้นมาเป็นใบแรกของคุณนะ ก็เป็นพลังงานที่ออกมาในลักษณะที่ทุกอย่างอะค่ะ มันไม่มีความเท่าเทียมกันเลย คุณให้เขาไปเขารับ แต่เขาไม่เคยให้คุณกลับมา มันเลยทำให้ความตั้งใจของคุณน่ะ ที่คุณเนี่ยค่ะ ต้องการแค่ความรักที่ดีเท่านั้น คุณไม่ได้ต้องการทรัพย์สินเงินทองจากเขา แต่คุณแค่ต้องการคนที่จะคอยเป็นกำลังใจนะคะ เป็นที่ปรึกษา เป็นเซฟโซน คุณต้องการความสบายใจเท่านั้นอย่างเดียวเลยค่ะ เราก็ต้องการแค่คนที่รักเดียวใจเดียวมีใจที่มั่นคง เพราะด้วยความที่คุณน่ะมีไพ่ราชินีถือเหรียญขึ้นมานะคะ คุณก็เป็นคนที่ชอบความรักที่มันจับต้องได้ แต่ทีนี้พอเจอกับความรักที่ไม่มั่นคง เจอกับความรักที่คุณพยายามเพียงแค่คนเดียว คุณก็รู้สึกว่ามันคงไปด้วยกันไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย พลังงานในวันนี้น่ะเด่นไหมเรื่องของความรัก เพราะมันมีไพ่4ไม้ มีไพ่2ถ้วยนะคะ แล้ว2ถ้วยเนี่ยมันก็เป็น2ถ้วยในด้านกลับหัวด้วย เป็นความรักที่คุณเองมีความรู้สึกว่า คุณควรที่จะปล่อยนะคะ แล้วคุณก็ตัดสินใจปล่อย บางคนปล่อยไปตั้งแต่สิงหา หรือนะคะ 6 สัปดาห์ 6 เดือน 2 สัปดาห์ 2 เดือน แล้วก็มีเลข3 แล้วก็เลข4นะ ก็จะ3 สัปดาห์ 3 เดือน 4 สัปดาห์ 4 เดือนนะคะ ระยะเวลาอยู่ในช่วง 2-6 เดือนที่ผ่านมา แต่เด่นที่สุดก็เป็นเดือนสิงหา ซึ่งคุณเองรู้สึกว่าทุกอย่างนะคะ มันกระท่อนกระแท่น งอนแง่นมานานมาก จนคุณก็ฝืนต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆ เพราะมันเสียสุขภาพจิต ไม่มีกำลังใจ วุ่นวายนะคะ วุ่นวายในเรื่องของความรัก เขาจะรักเราไหม เขาจะมีใครไหม ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป ทำไมเขาถึงไม่ ทำอะไรดีๆให้เรากลับมาเลย คือเหมือนคุณนะคะ ค่อนข้างวุ่นวายในใจ สุดท้ายแล้วคุณก็ตัดสินใจที่จะปล่อยเขาไป นี่คือพลังงานของคุณ พลังงานของคนธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ราศีสิงห์นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ แล้วเรามาดูในส่วนของคำตอบนะคะว่า การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ จากเรื่องราวบนหน้าไพ่คือการปล่อยความสัมพันธ์ไป มาดูสิว่าคุณมาถูกทางแล้วหรือยัง 6ไม้ค่ะ เด็กถือไม้ The Magician อัศวินถือถ้วย 1ดาบ พลังงานดีนะเนี่ย โอเค 9ดาบนะคะ ใต้สำรับเป็นราชาถือไม้นะ การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้นะคะ คุณมาถูกทางแล้วนะ เพราะว่าความสัมพันธ์นะคะ ที่คุณเดินออกมาเนี่ย เนาะ อย่างที่บีพูดไปเนาะว่า มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นความมั่นคง ในความสัมพันธ์จริงๆ แล้วบางคนน่ะ ก็ตกอยู่ในสภาวะของความสัมพันธ์ซ้อน นะคะ มานานพอสมควรเลย เพราะการที่มีไพ่สี่ไม้ขึ้นมาบีก็มองว่าบางคู่น่ะมีความเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ แล้วก็พอเป็นครอบครัวกันมันก็ไม่ได้มั่นคงเหมือนที่คุณคิด เพราะตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าไอ้ตอนที่เราคบกันเป็นแฟนน่ะเขาเจ้าชู้ก็ไม่เป็นไรพอแต่งงานกันไปเขาคงจะเลิกเองเหมือนคุณคิดแบบนี้ แต่พอได้แต่งงานกันเข้าจริงๆอยู่กันเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆเขาเองก็ไม่สามารถที่จะละทิ้งกิเลสตัณหาในใจของตัวเองได้นะคะ มันก็เลยเกิดกลายเป็นเรื่องราวต่างๆในเส้นทางความรักของคุณและเขา จนถึงขณะที่คุณเดินถอยออกมาจากความสัมพันธ์ อันนี้เป็นเรื่องราวที่เพิ่มขึ้นมานะ แล้วนะคะ พี่ไพ่น่ะ ก็ย้ำเลยนะคะว่าการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้คุณมาถูกทางแล้วเพราะตัวของคุณเองได้พยายามแล้วก็ได้ให้โอกาส กับเขานะคะมานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณจงมั่นใจแล้วก็เดินหน้าต่อไปแม้ว่าบางครั้งจะยังคงมีความกังวล ความกังวลของคุณนะคะมาในรูปแบบของความเป็นห่วง ความห่วงใยนะคะคุณกลัวว่าเขาจะ กินไม่อิ่มนอนไม่หลับอะไรแบบนี้เนาะกลัวเป็นห่วงว่าเขาจะเป็นยังไงเขาจะใช้ชีวิตยังไงนะคะเพราะตอนที่คุณอยู่กับเขาเนี่ยคุณคอยดูแลเขานะ คุณก็เลยยังคงมีความห่วงใยเขาอยู่นะคะ แต่การตัดสินใจในครั้งนี้นะคุณตัดสินใจแบบเด็ดขาดเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเมื่อคุณตัดสินใจเด็ดขาดคุณก็จะประสบความสำเร็จในภายภาคหน้าในเรื่องของความรัก คุณก็จะได้เจอกับคนที่เขาพร้อมนะคะที่จะเข้ามารักคุณ คุณจะเจอกับราชาถือไม้ที่เขาพร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกันกับคุณ ขอให้คุณจงมั่นใจนะเพราะบีอยากเห็นอย่างหนึ่งแหละว่าคุณยังคงมีความกังวลคุณยังคงนึกถึงนะคะเขาอยู่ยังคงกังวล ว่าเขาจะเป็นยังไง บางทีอาจทำให้คุณเองก็นอนไม่หลับเหมือนกันจากการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้นะคะแต่พี่ไพ่ก็ย้ำตั้งแต่ใบแรกเลยนะ6ไม้เนี่ย เป็น6ไม้แห่งชัยชนะความพยายามในการเดินออกมาของคุณนะคะแล้วก็ขอให้คุณได้เริ่มต้นเส้นทางอนาคตของตัวเองเส้นใหม่ ความรักครั้งใหม่จะเข้ามา ความสุขนะคะ สิ่งดีๆในเรื่องราวของความรักจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอให้คุณจงมั่นใจแล้วไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไม่มีคู่คุณจะไม่เจอใคร ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเมื่อคุณนะคะอยู่ในจุดที่ความรักจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งน่ะ คนคนนี้เขาจะเข้ามา บางคนน่ะมีเซนส์นะ บางคนมีเซนส์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของคุณเองสามารถที่จะเชื่อเซนส์ของคุณแล้วดำเนินชีวิตตามจิตวิญญาณภายในของคุณที่ส่งออกมาให้กับคุณนะคะ คุณสามารถที่จะใช้สิ่งนี้เป็นแนวทางของตัวเองได้เลยนะ ขอให้คุณจงมั่นใจในการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ คุณมาถูกทางแล้วจริงๆ มาดูจากไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ คุณยังคงนึกถึงเขาอยู่เลยจริงๆนั่นแหละค่ะ เนี่ย เห็นไหม ไพ่ของความคิดนะคะ ขึ้นมาติดกัน 3 ใบเลย เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ถ้าในเวลานี้คุณตัดสินใจออกมาแล้วน่ะ ไม่ต้องคิดมากแล้วนะ ไม่ต้องสนใจว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เพราะที่ผ่านมาน่ะ คุณให้โอกาสเขาอะค่ะ มาเยอะมาก เวลานี้ถึงเวลาที่คุณนะคะ จะต้องรักตัวเองแล้วนะ ถึงเวลาที่คุณเองอะค่ะ จะต้องเดินตามความฝัน ความหวัง สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันคือหนทางในชีวิตของตัวของคุณ คุณจะต้องมองแบบนี้แล้วนะคะ ถึงเวลาทำใจนิ่งๆ ถึงเวลาทำใจให้เป็นกลาง แล้วคิดอยากทำอะไร ทำได้เลยในตอนนี้ กลับมาเป็นตัวเองที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณมีแต่ความระแวง มีแต่ความระวัง มีแต่น้ำตา มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความอึดอัดอะ มันทำให้คุณน่ะสูญเสียความเป็นตัวเองไปเยอะมาก ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ ในเส้นทางความรักของคุณน่ะ ยังไงคุณก็จะได้เจอกับคนที่เขาจะเข้ามาแล้วเป็นโซเมทนะคะ จะได้เจอเนื้อคู่ของคุณแน่นอนไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่ใส่ใจ คุณเป็นคนที่พยายามเพื่อความรักมาตลอด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ความรักดีๆ จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอน การให้อภัยนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในเส้นทางความรัก จะทำให้จิตใจของคุณเนี่ยค่ะ บริบูรณ์มากขึ้น ใจของคุณจะสบายมากขึ้น เพราะในณเวลานี้สิ่งหนึ่งที่พี่ไพ่ก็ย้ำนั่นคือแม้ว่าคุณจะตัดสินใจเดินออกมา แต่คุณยังคงกังวลเรื่องของเขาอยู่ คุณต้องเลิกกังวลได้แล้วนะคะ ต้องเลิกกังวลได้แล้ว เพราะตัวของคุณเองควรที่จะได้เจอกับคนที่ดีกว่าเขานะ คุณควรที่จะได้เจอกับคนที่ จะเข้ามาแล้วก็ถนอมใจคุณนะคะ ควรจะได้เจอกับคนที่มีศีลเสมอกันนะ มาดูวันที่วันเกิดแล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะคะ คนที่เกิดวันที่ 31 ราศี ไม่ใช่ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 23 ราศีกันย์ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 คนที่เกิดวันเสาร์ หรือคนที่เกิดวันที่ 24 ค่ะ ราศีมีน หรือคนที่เกิดวันที่ 12 ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะก็มี 83 เลข 4 เลข 90 27 95 และ 84 ค่ะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ